เราเคยคุยกับลูกค้าที่ใช้มาประมาณ 400,000 กว่าโลเขาบอกเขาเปลี่ยนมา 3 ลูกแล้ว สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by Worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของ Intercooler แล้วก็ Turbocharger นะฮะในรถ ฮุนได H1 นะครับซึ่ง ฮุนได H1 จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่รุ่น H1A1 ตัวแรก แล้วก็เป็น H1A2 จนถึงประมาณปี 15 นะครับซึ่งเป็น A2 แล้วก็เป็น A2 ปี 16 ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ตัว Intercooler และ Turbocharger เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับคือมันจะใช้เป็นคนละรุ่นเอาไปใส่แทนกันไม่ได้ ในส่วนของ Intercooler ก่อน ในรถฮุนไดตัวนี้เป็นที่ทราบกันว่าโอเคมันใช้เครื่อง 2005 แล้วก็เป็นเทอร์โบแปรผัน ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโครงสร้างของตัวรถเนี่ยมันไม่ใหญ่นะครับแล้วกระจังหน้าของฮุนไดเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ดังนั้นเนี่ยอินเตอร์คูลเลอร์ที่ทางฮุนไดเขาจัดมาเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันมีขนาดค่อนข้างเล็กเกินไปนะครับซึ่งในถ้าใช้อยู่ในเกาหลีนะครับหรือเป็นพวกอากาศเย็นเนี่ยไม่อาจจะไม่มีปัญหา แต่ในบ้านเราเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะ ambient คืออากาศภายนอกเนี่ยค่อนข้างร้อน เมื่อเทอร์โบตัวเนี้ยมัน boost อยู่ราวๆประมาณ 22 ปอนด์เนี่ยนะครับเราถือว่าอินเตอร์ตัวเนี้ยสมรรถนะเนี่ยมันต่ำเกินไป สิ่งที่มีผลต่อเครื่องยนต์ก็คือความร้อนนะครับก็คืออากาศเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยมันจะน้อย ทำให้เครื่องเนี่ยเผาไหม้ได้ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นกำลังที่ออกมามันได้ไม่เต็มที่ นอกจากนี้มันก็ทำให้เกิดการกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นกว่าปกติ นอกจากนี้ในส่วนของอินเตอร์ของฮุนไดตัวนี้มันเป็นอินเตอร์ที่ใช้เป็นขอบพลาสติก เพราะว่าในปัจจุบันโรงงานรถเนี่ยเขาจะใช้อินเตอร์ที่เป็นแบบขอบพลาสติกเพื่อราคามันถูก โดยที่เขาสามารถใช้ตัวไส้อินเตอร์นะครับยัดเข้าไปในขอบพลาสติกเลย จากนั้นเขาก็จะมีการทากาวเพื่อป้องกันมันรั่วนะครับ แต่นี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือในเทอร์โบฮุนไดทุกตัวเนี่ยนะครับอายุการใช้งานของอินเตอร์จะอยู่แค่ 120,000 ถึง 150,000 ไม่เกินนี้ เราเคยคุยกับลูกค้าที่ใช้มาประมาณ 400,000 กว่าโลเขาบอกเขาเปลี่ยนมา 3 ลูกแล้ว เพราะว่าอินเตอร์เนี่ยถึงเวลามันจะรั่วของมันเอง เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นแกนแค่ใช้กาวเนี่ยอัดเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้มันรั่วแต่พอใช้ไปเข้านานๆเนี่ยความร้อนนะการสั่นสะเทือนมันทำให้อินเตอร์มันรั่ว ทีนี้พอรั่วปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกพอท่านจะเปลี่ยนของเดิมนะครับท่านก็ได้สมรรถนะเดิม แล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนอีก แล้วก็ราคาอินเตอร์ของฮุนไดเนี่ยครับราคาที่ท่านเบิกห้างมาตัวหนึ่งมันก็ไม่ถูกนะครับราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 16,000 ประมาณนี้อินเตอร์ตัวนี้เราก็มองเห็นโอกาสนะครับในส่วนของแกเลตเนี่ยซึ่งแกเลตก่อนหน้านี้เขาจะมีตัวไส้นะครับเราหาไส้ของแกเลตที่มีความสูงใกล้เคียงกับของฮุนได จากนั้นเนี่ยเรามาทำฝาครอบเราครอบอลูมิเนียมเพื่อใส่กับตำแหน่งเดิม แต่ทีนี้ในเมื่อเราใช้อลูมิเนียมครอบฝาครอบเราต้องใช้การเชื่อมใช้ลวดเชื่อมอลูมิเนียมในการเชื่อมฝาครอบเข้ากับตัวรางอินเตอร์นะครับ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้แน่นอนต้นทุนมันสูงขึ้น แต่มันจะได้อายุการใช้งานที่ค่อนข้างทนทานมาก เพราะว่าอินเตอร์ที่ใช้เชื่อมด้วยลวดเชื่อมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ได้หลายหลายปีมากเลยนะครับ ซึ่งรถบางคันเนี่ยอย่างเราไปมองพวกรถปิกอัพรุ่นเก่าๆนะครับที่อย่างเขาอีซูเนี่ยมันอยู่กันเป็น 10 ปีอินเตอร์มันก็ไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นในส่วนของอินเตอร์ตัวนี้เนี่ย เราได้สมรรถนะของตัวไส้อินเตอร์ของ Garrett บวกกับความทนทานนะครับที่เราใช้ฝาครอบอลูมิเนียมกับใช้ลวดเชื่อมอลูมิเนียมเข้าไปนะครับในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราใช้ไส้ตัวนี้ซึ่งความสูงอยู่ที่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับกว้าง 18 และก็หนา 3 นิ้วเนี่ยมันจะรองรับแรงม้าอยู่ประมาณ 310 แรงม้าซึ่งมันเหลือเฟือ สิ่งที่ท่านได้ก็คือหลังจากที่ท่านเปลี่ยนอินเตอร์เข้าไป อุณหภูมิที่เข้าเครื่องเนี่ยจะเย็นลงแล้วก็อากาศหนาแน่นมากขึ้นออกซิเจนมีมากขึ้น การเผาไหม้มันสมบูรณ์ทำให้มันได้กำลังแรงบิดเพิ่มขึ้นมา ซึ่งท่านอาจจะได้เพิ่มมา 10-15%หลังจากที่เปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์ Garrett ลงไป ซึ่งจากจุดนี้ท่านสามารถพิสูจน์ได้เลยว่า ท่านลองวิ่งตอนกลางวันดูนะครับกำลังมันจะดีกว่าเดิมเยอะมาก เพราะว่าถ้าคุณวิ่งกลางวันอยู่รถเดิมเนี่ยคุณลองวิ่งทางไกลดูนะครับคุณรู้สึกแล้วว่ามันวูบเพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณอาจจะ 35-40 องศานะครับอุณหภูมิภายนอก อากาศที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกับอินเตอร์เนี่ยมันทำให้อากาศที่เรา boost เข้าไปประมาณ 22 ปอนด์เนี่ยมันออกมาเนี่ยมันก็จะได้ ambient อยู่ที่ 35-40 ตามอุณหภูมิข้างนอกนะครับที่ถ้าเป็นอินเตอร์เดิมมันอาจจะขึ้นไปถึง 40 กว่า 50 องศา ซึ่งแน่นอนสิ่งนี้คือข้อแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ท่านใช้อินเตอร์ของ Garrett ท่านจะได้สมรรถนะเพิ่มเติมขึ้นมาแน่นอน ประหยัดน้ำมันกว่านะครับเมื่อวิ่งทางไกล แล้วก็ที่สำคัญคือท่านใช้ 1 ลูกเนี่ยมันจะอยู่ได้นานหลายปีนะครับไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยน และที่สำคัญคือราคาถูกกว่าของอินเตอร์เดิมของฮุนไดด้วยซ้ำอย่างรุ่นตัว A1 นะครับ A1 รุ่นแรกกับ A2 รุ่นแรกเนี่ยราคาเราอยู่ที่ 13,000 บาท และสำหรับตัว A2 รุ่นปี 2016 ขึ้นไปนะครับจะอยู่ที่ 14,000 บาท เพราะฉะนั้นถ้าท่านเทียบดูจากจุดนี้นะครับเราถือว่ามันคุ้มค่ามากนะครับมันถูกกว่าสมรรถนะสูงกว่าอายุการใช้งานยาวกว่า เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ปัจจุบันเนี่ยอินเตอร์ตัวนี้ของ Garrett เราขายได้ค่อนข้างมากก็คือมากมากกว่ารถรุ่นอื่นเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีความเสียหายขึ้นมาเยอะ แล้วก็สมรรถนะของอินเตอร์เดิมเนี่ยมันก็ค่อนข้างต่ำทีนี้ในหลังจากอินเตอร์ไปแล้วนะครับในส่วนของเทอร์โบเนี่ย ของฮุนไดนะครับเรามีตัว H1 นะครับ H1 A1 A2 A2 รุ่นแรกรุ่น 2 นะครับเรามีเทอร์โบหมดทุกตัวไว้สำหรับบริการท่านนะครับในกรณีที่ท่านต้องการเปลี่ยนเทอร์โบใหม่นะครับให้มันรวดเร็วขึ้น แต่ถ้าท่านต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ท่านสามารถจะขับมาหรือจะส่งเทอร์โบมาเพื่อเปลี่ยนไส้กลางให้ได้ ซึ่ง เราเปลี่ยนไส้กลางให้แล้วนะครับสมรรถนะก็จะออกมาใกล้เคียงกับการเปลี่ยนยกลูกนะครับแต่ค่าใช้จ่ายก็ถูกกว่าประมาณ 50% นะครับหรือเกินกว่า 50% เพราะฉะนั้นท่านลองพิจารณาดูนะครับแล้วนอกจากนี้สำหรับท่านที่มีการ remap เทอร์โบมานะครับเราแนะนำว่าถ้ามี remap เทอร์โบมาท่านควรอัปเกรดไส้กลางหรือไม่ก็ซื้ออัปเกรดทั้งลูกไปเพราะว่าเทอร์โบตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านไป remap ตัวเดิมของมันเนี่ยท่าน boost ได้ไม่เกิน 28 ปอนด์นะครับถ้าท่าน boost เกินกว่านั้นเทอร์โบจะสึกหรอค่อนข้างเร็วนะครับอย่างที่บอกว่าในเทอร์โบแปรผันเนี่ยถ้าเรามีการเพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไปรอบเทอร์โบสูงขึ้นแน่นอนความเสียหายมันมาเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราอัปเกรดเราขยายใบหน้าเราขยายใบหลังอากาศเพิ่มขึ้นประมาณ 35-40% นะครับพร้อมกับชุดกันรุนและใบหลังที่ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นรอบเทอร์โบจะต่ำลงการใช้งานนานขึ้น boost ได้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นท่านสามารถจะ boost ได้อยู่ราวๆ35 ปอนด์โดยไม่มีปัญหาแล้วนอกจากนี้ท่านสามารถจะจูนเพิ่มเพื่อเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับเพิ่มอัตราการขับขี่นะครับการเร่งแซงการใช้เวลาวิ่งทางไกลซึ่งจากจุดนี้นะครับเรามีเสนอให้ทั้งเป็นไส้อัปเกรดหรือจะเป็นลูกอัปเกรดมีทั้งนั้นนะครับแล้วก็พร้อมกับ standard สำหรับรถเดิมๆถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาจะเป็นทางไลน์หรือทาง Facebook หรือจะโทรเข้ามาติดต่อนะครับเรายินดีให้ความแนะนำพร้อมเสนอราคาให้นะครับ ถ้าท่านชอบสาระดีแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ